เชี่ยแม่งเหยื่อขาดมีตัวหนึ่งโอเคไม่เป็นไรโอ้ เอ้า นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JACKIESTONE ครับวันนี้หาคอนเทนต์ไม่ได้นะครับก็เลยมาตีปลาช่อนดีกว่าเบื่อเบื่อเลิกงานนะครับช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดียังกำลังคิดคอนเทนต์อยู่ว่าเออจะทำอะไรดีที่มันแบบแหวกแนวไม่ใช่ตกปลาช่อน <laughs> ว่าจะไปเล่นงานทะเลแต่อุปกรณ์ผมยังไม่พร้อมนะครับแล้วก็ยังไม่ว่างด้วยก็เลยมาเล่นตีปลาช่อนตรงสะพานนี่แถวบ้านเรื่อยๆครับวันนี้ไม่มีอะไรมาก เช็คเบรกก่อนโอเคเบรกแข็งอยู่ ปล่อยสายหน้านิดนึง ทั้งชุดนี้ผมมีหนอนอยู่ตัวเดียวนะ <laughs> ที่เหลือมันเป็นแบบพวกปลายางแต่ดูสภาพแล้วน่าจะตีไม่ได้ เมื่อกี้ก็ตรงสะพานผมไปแล้วแล้วก็ไปยืนตีสักพักหนึ่งก็ไม่มีตัวมันมีตัวแต่มันไม่กัดเหมือนปลาตรงนั้นมาระแวงอะครับก็เลยแบบ นะจ๊ะตรงนี้ก็เดินมาไล่เลี่ยลงไปข้างล่างนะครับเมื่อกี้เล่นหนอนยางครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกบยางทั่วไป ว้าวรกจัดเลยผักตรงผักตบขึ้นกันเยอะเลยนี่จะยืนตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยไปลุยดีกว่ายุงเยอะครับยุงเยอะมากตอนนี้ ดีนะทาไอ้โลชั่นกันยุงมาไม่งั้นนี่ถ้าไม่ทานี่ยืนเกากันทั้งแน่ ไปครับ let's go ตรงนี้เลย ปัญหาคือกูตียังไงวะเนี่ย โห ทำไมมันไม่เหมือนวันก่อนที่มันตีวะ เข้ามาเงียบๆไปดิ ตั้งอุปกรณ์ก่อน หมายที่เราได้ปลากันก่อน คลิปก่อนไม่รู้ว่ามีตัวอยู่ไหมนะเดี๋ยวค่อยๆเดินดีกว่า จุ๊บ มีเสียง ตีดู เช็ค เอ้า <laughs> กัด <laughs> เห็นไหมทุกคน กัดนะมีตัวนะย้ำเลยนี่จังหวะนี้ มีตัวนะ กัดไม่โดน ถ้าไม่ได้ปลานี่คลิปนี้น่าจะเบื่อหน่อยนะครับ เออ เออ เฟี้ยง เฮ้ย เคลี้ยงโอ้โหดัง โอ้โหปลาช่อนในนี่เยอะเลยอะ <laughs> แสดงว่าผมมาแล้วหมายแตก อ่ะย้ำสักรอบ ชุบ โหมาหยอกแล้วก็ไปเนี่ยเหรอ กัดแล้วก็ไปเหรอ ไม่ไหวนะกลับไปเอาดีกว่า ต้องขอบอกเลยว่าเมื่อกี้นะครับเอาสะดุ้งเลยนะครับกัดแรงมากครับแต่น่าจะเป็นไซป๊อก <laughs> ไซ popper วันก่อนเขายังไม่ได้คายากอย่างนี้เลยตอนมา แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะโอเคแล้วไป ลุยต่อเดี๋ยวขยับขอขยับไปนิดนึงนิดนึง ลุยต่อจังหวะนี้ขอนั่งนะครับ ถึงไหมวะ ถึง ถึงก็เฮียละค้าง เฮียอะไรเนี่ยโอ้โหมดแดงโอ้โหค้างครับ เอ้าขาดเหรอโอ้โห เฮียแม่งเหยื่อขาด ขาดได้ไง เฮ้ย โอ้โหคุณ เฮ้ย กิ๊บขาด ไปแล้วกบซุปตาผมมาเจ้าไม่เอานะ กบจาน กบไม่นะ มีตัวหนึ่งโอเคไม่เป็นไร เสียดาย ตีสูงเกินตีสูงเกินตีสูงเกินโหมดแดงอย่างเยอะอะ มารอบนี้ ได้ชัวร์ ปัญหาคือทำไมเหยื่อจมลักเบาๆ เบาๆ โอเค เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ what เอา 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 เอายังไม่ถึงหนึ่งวิเลยนะเฮ้ยคุณ what คือลงปั๊บกัดเลยเออโหดีนะที่ถ่ายทันเกียร์ลืมพากิฟมา จับแม่งอย่างเงี้ย โห ดึงปั๊บกัดเลยเออจริงๆครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ ใสโอ้โห โอ้ดึงลงปั๊บกัดเลยเออ โอ้ ดินดินดินหลุด ไอช่อนครับ เดี๋ยวดิ ใจเย็นโอ้โห ดูคุณ ตัวเล็กนะ ไซส์นี้เมื่อกี้ไซส์นี้หรือเปล่าว่าที่กัด เอา ตั้งก่อนเลย ลืมพาถุงมา อะไรครับเนี่ยลงปั๊บกัดเลยแม่คือเมื่อกี้ นี่โอ้ย นี่ไซส์คือผมตีขึ้นฝั่งใช่ไหมแต่มันยังไม่มันยังมันยังไม่ขึ้นฝั่ง แล้วทีเนี้ยพอจะเอ่อเอ่อขดกลับปั๊บแล้วอยู่มันก็มีอะไรลาก <laughs> กัดเลยอ่ะลงลงปั๊บกัดเอ้ย โอเคได้อยู่เดี๋ยวตั้งนี้ก่อนผมไม่ได้พาไอ้นี่มา ที่ใส่ ลองดูทุกรอบดิ มันจะกัดหรือเปล่า เท่าที่ว่านะ อะไรครับเนี่ยแล้วกบซุปตากูยังค้างอยู่เลย กบซุปตากูยังค้างกิ่งไม้อยู่เลย คือเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปเองนะเว้ย โอ้โห เอาเรื่องครับ งงเลย เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขานะครับเพราะว่าตัวเดียวผมไม่อยากเอาไปทำอะไรครับเพราะว่าที่บ้านยังมีกับข้าวอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็ยังไว้ช่วงประมาณสักมรสุมอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าผมมาตกอีกครับ <coughs> เราได้เวลาปล่อยเขาดีกว่าครับตัวนี้ก็ประมาณสักสองขีดได้นะไม่ก็หนึ่งขีดอ่ะน่าจะ work อยู่แหละน่าจะ work <laughs> อะไรของกูเนี่ยผมหาที่ปล่อยก่อนหาที่ปล่อยดีๆ ก็โยนลงนี้เลย ครับ ปล่อยเขาไป ว่ายไปแล้วไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่เบื่อแล้วครับเพราะว่าผมได้ทำภารกิจเสร็จแล้วมาตีปลาช่อนเล่นๆนะครับตอนเย็น จริงๆว่าจะใช้เหนื่อยเหยื่อยางนั่นแหละแต่ว่าพอดูจากทรงแล้วมาตีเหยื่อยางหน้าสะพานเมื่อกี้มันน่าจะไม่คุ้ม <laughs> น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละแล้วก็ก็เลยเปลี่ยนเป็นกบยางเลยอะตัดสินใจกัดสายแล้วเปลี่ยนกบยางแล้วก็เดินเลาะมาตรงนี้เลยแล้วก็เดินมาตรงเนี้ยก็ไล่ตีตีตีสรุปก็คือลงปั๊บกัดเลย <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็มาตีเบื่อๆนะครับไม่รู้จะทำอะไรดีเพราะว่า <laughs> ไม่มีคอนเทนต์จะทำก็ร้อนๆนิดนึงนะครับยุงก็เยอะด้วยขนาดทาไอ้โลชั่นกันยุงมาละยังมียุงอ่ะโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าว่ามีอะไรที่ไม่พอใจก็คอมเมนต์ด้านล่างแนะนำกันได้นะครับผมจะได้แก้ตัวแล้วก็ปรับใช้มันนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ